คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในคืนนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามินตรา เธอเป็นหลานสาวที่รักยายมาก เมื่อยายของเธอป่วยหนักด้วยโรคชรา และต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในต่างจังหวัด มินตราจึงตัดสินใจอาสาไปเฝ้ายาย เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ และดูแลยายอย่างใกล้ชิด ยายของมินตราถูกส่งตัวเข้าพักที่ห้องผู้ป่วยรวม ซึ่งมีเตียงผู้ป่วยเรียงรายกันอยู่หลายเตียง ในห้องนั้นมีผู้ป่วยหลายคน บางคนก็หลับไหลอยู่ใต้ผ้าห่ม บางคนก็ส่งเสียงครางเบาๆด้วยความเจ็บปวด เตียงของยายมินตราอยู่ค่อนไปทางริมหน้าต่าง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เงียบสงบพอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้มินตรารู้สึกสังเกตเห็นตั้งแต่แรกคือ เตียงผู้ป่วยหมายเลข สิบสาม ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเตียงยาย เป็นเตียงที่ว่างเปล่า ผ้าปูที่นอนถูกพับเก็บเรียบร้อย แต่กลับมีผ้าม่านกั้นเตียงสีขาวที่ดูเก่า และมีรอยเปื้อนจางๆ ถูกรูดปิดเอาไว้ตลอดเวลา ราวกับต้องการปกปิดบางสิ่ง คืนแรกที่มินตราเฝ้ายาย เธอปรับตัวเข้ากับบรรยากาศในโรงพยาบาลได้ไม่ยากนัก มีเพียงเสียงเครื่องมือแพทย์ที่ทำงานเป็นจังหวะ และเสียงกรนเบาๆของผู้ป่วยบางเตียง คืนนั้นผ่านไปด้วยดี แต่แล้วในคืนที่สอง หลังจากที่มินตราพายายเข้าห้องน้ำและจัดแจงให้ยายเข้านอนเรียบร้อยแล้ว เธอก็นั่งเอนหลังบนเก้าอี้ข้างเตียง พยายามข่มตาให้หลับ แต่แล้วในความเงียบสงัดของโรงพยาบาล เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงของเตียงที่กำลังถูกเข็น ดังเอียดอาดเบาๆ มาจากทิศทางของเตียงหมายเลข สิบสาม ที่ว่างเปล่านั้น มินตราลืมตาขึ้นมา และมองไปที่เตียงหมายเลข สิบสาม ผ้าม่านสีขาวเก่าๆ ยังคงถูกรูดปิดสนิท เธอพยายามเพ่งมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร เธอคิดว่าอาจจะเป็นพยาบาลกำลังเข็นเตียงเปล่าไปทำความสะอาด แต่ก็แปลกใจว่าทำไมต้องเข็นออกมากลางดึกขนาดนี้ คืนต่อมา เหตุการณ์ก็เริ่มชัดเจนขึ้น หลังจากที่ไฟในห้องผู้ป่วยรวมถูกหรี่ลง และทุกคนเข้าสู่ห้วงนินทรา มินตราก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เสียงเตียงเข็น แต่ครั้งนี้ เธอได้ยินเสียงคนหายใจ หายใจหอบถี่อย่างยากลำบาก เหมือนคนใกล้จะหมดลม เสียงนั้นดังมาจากเตียงหมายเลข สิบสาม มินตราเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอพยายามจะไม่คิดอะไรมาก แต่เสียงหายใจนั้นมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเธอแทบจะหลับตาไม่ลง เธอหันไปมองยาย ยายยังคงหลับนิ่ง เธอพยายามจะปลุกยาย แต่ก็กลัวว่ายายจะตกใจ เธอจึงตัดสินใจ ค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ข้างเตียง และเดินไปที่เตียงหมายเลข สิบสาม อย่างช้าๆ ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว เมื่อเธอไปยืนอยู่หน้าผ้าม่านสีขาวที่กั้นเตียง เสียงหายใจที่หอบถี่นั้นก็ดังชัดเจนยิ่งขึ้น และมันไม่ได้มีแค่เสียงหายใจ แต่มีเสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนคนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีแรงพอ มินตายื่นมือออกไป ค่อยๆเลิกผ้าม่านออก อย่างช้าๆ หัวใจของเธอเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมาจากอก สิ่งที่เธอเห็นคือ เตียงผู้ป่วยหมายเลข สิบสาม ยังคงว่างเปล่า ผ้าปูที่นอนถูกพับเก็บเรียบร้อย ไม่มีใครอยู่บนเตียงนั้นแม้แต่คนเดียวเลย มินตราถึงกับตัวแข็งทื่อ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะปล่อยมือจากผ้าม่าน เธอก็ได้รับรู้ถึงลมเย็นเฉียบ ที่พัดลงมาที่ต้นคอของเธอ ใกล้มาก และมันมีกลิ่นฉุนของยา กับกลิ่นอับชื้นคล้ายเลือดจางๆ มินตรากรีดร้องสุดเสียง เธอวิ่งกลับไปที่เตียงยาย และกอดคุณยายไว้แน่น เสียงกรีดร้องของเธอทำให้พยาบาล และผู้ป่วยคนอื่นๆตื่นขึ้นมา พยาบาลรีบเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น มินตราเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พยาบาลฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พยาบาลมองไปที่เตียงหมายเลข สิบสาม ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหนักใจ ก่อนจะถอนหายใจและบอกกับมินตราว่า เตียงหมายเลข สิบสาม เป็นเตียงที่ไม่มีใครอยากนอน ที่นี่มีผู้ป่วยหนักหลายราย ที่เสียชีวิตบนเตียงนี้ บางคนจากไปอย่างสงบ แต่บางคนก็จากไปด้วยความทรมาน และหนึ่งในนั้นก็คือผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปเมื่อคืนก่อน เขาเป็นผู้ป่วยโรคปอด หายใจลำบากมาก และจากไปในสภาพที่ทรมาน ไม่มีใครกล้าที่จะมาพักที่เตียงนี้อีก เราจึงต้องปิดผ้าม่านเอาไว้ตลอดเวลา ตั้งแต่นั้นมา มินตราก็ไม่เคยกล้าที่จะไปเฝ้ายายในห้องผู้ป่วยรวมอีกเลย เธอเชื่อว่า บางครั้ง สถานที่ที่ดูสงบที่สุด อย่างโรงพยาบาล ก็อาจจะมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ และมีวิญญาณที่ยังคงวนเวียน เพื่อรอคอยใครบางคน มาเป็นเพื่อนในความโดดเดี่ยวของ เสียงจากเตียงว่าง